สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว โอ้เสียงสนั่นเลยเถียงนาหน่อยเฮา
กินได้บักชิดานี่เด้อ
โห
แม่ป้อนนะแม่ป้อนลูกมาอันนี้
มัน กินได้ชิดา
คุณน้องแม่เด้โอ้ยไม่ยืนนะไปนะป้อนนะป้อน
โหยคนหน่อยก็ได้ มาเบิ่งพอ ใส
กิน
พอป่นกบ ลวกดอกกระเจียวต้มหน่อไม้ปลาลุงแซ่บๆน้ำกันเด้อมื้อนี้ กินข้าวน้ำกัน เมนูตอนเช้า ดอกกระเจียวก็ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อ ป่นกบ
มาอย่างดี
อันนั้นบ่ได้เพิ่นขัวอั่นแม่ย่าขัวเนาะ
ขัวกุ้ง
กินแล้ว
ขัวกุ้งขัวปลาซิว แล้วก็ เอากินใส่แหน่จักหน่อย
กินเลยจะหนีหน่อยค่ะ
เด้พอมาแล้วพอมาแล้ว
หาลงนะ
มากินนี่
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมากินข้าว
นี่ได้ป่นกบได้หยังนี่แหละ
คนครบหัวปลาซิว
ขัวปลาซิวขัวกุ้ง
มาเลยนิดมาปั่นกินอย่างไป
เอาดีเด้อ
เป็นก็เพราะรักไม่ได้นะ
เป็นพ่อรักกันยังว่าอยู่บ่
ไปมาอยู่พี่น้อง
เอาเด้อ
ข้าวนำกันเด้อ
เอาเลย
เด็กน้อยมากไหม
เอาเลย
มาเด้อ
อ๋อ
เอาเลย เอ้ยจะกินเลยมั้ง
เป็นยังกว่ากับแม่มึง
ไม่กินเลย
เอากับเจียว
ขอบคุณหลายเด้อซื้อให้ปลาแพน
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อ
ซื้อให้ดอกกระเจียวให้กินขอบคุณหลายให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
อืมกับเจียวทั้งผลไม้
ง่ายนะ กระปอม
เงาะไอ้กินบ่ดี
นี่เหรอ
กินของ เข้าไป
กินอะไรเหรอ หืม กินเชียงเนยบ่ กินกับหยัง
แกง
หืม
แกงเห็ด
แกงเห็ดอะไร โอ้
เห็ดยังไง
ที่ตอนนี้กินข้าวแล้ว
ก็
เห็ดยัง นี่หมักเหนียวเหมือนเนาะ
เห็ดเรื่องเหรอเนี่ย
ว่า อืมเห็ดหาด
ทำไมหา โอ้แม่ เห็ดดอกไม่มาเนี่ย
อืม
น้องแม่ คือเห็ดขบเนี่ย
โอ้ยมันปูไง
เออแล้วมันปูน่ะ เห็นหึ่นน่ะ
มันเป็นปูมกระดอกน้อยๆ
เห็นปูดอกน้อยนี่เห็นหาดอกใหญ่นี่
เฮ็ดหาแต่ดอกเรือง
แต่ให้ฐานมันเป็นดอกสีแดง
ให้หาอยู่ป่าย่าง ให้ดอกแดงอยู่โคก ให้หายดอกแดงมันอยู่โคกให้เรื่องเรื่องแบบคือให้โคกอย่างอยู่ป่าย่าง ให้หานะ
น้ำมันเหลือง ข้างในบนหุ่น
เออ
คุยไปตำตำป่นพอเลยวะดิ
อืม
เออมาที่ไปตำที่พอ
ได้แต่เธอแล้ว
ตำล้ำพอเลยนะ จอมเห็นได้แผ่นแนมโคกไอ้กระสาก นี่
อืมหัว
เห็นให้กินอย่าไปเห็นแล้วมันบอก
อืม มันจืด มันเคยเห็นกินเนาะเฮ้ย มาหลอกอยู่น่ะ
ไปเที่ยวกันดอกนั้นนี่นะอ่อนดี
อืมนะว่า
ไปเด้อไปกินผักไปเพื่อนเด้อไปกินมันผักไปเพื่อนไป
แล้วฟังบุญปะ
ไป
กินเหลนเลย
เด้อกินผัดผักบงเด้อ
กินเหลนเลยช่วงมักกินเหลนเลยพักบุญ กินเหลน
ยกกินได้ไหม
เนาะ
ข้าวผักบุ้งกินแล้วเพื่อ
ไปเด้อไปเด้อไปกินผัดผักบุ้ง
แต่เขาเผา เฮ้ย โอ้
ข่าวเด้อ
มันบ่ น่ะน่ะ
ปีโป้
สวัสดีป่าลุง
เด้อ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 เอ๊ะ
เซ
มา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 
ลีโอปีโป้ มาแม่
พอใจนะกว่าป้า มันไปถามมาได้ปลาบ่วะ
มามามา
นี่เขา อยากปลาบ่บอกมันเนี่ยบ่ได้เว้ยสิ น้ำบ่มากสิ น้ำบ่หลายบ่
อีปุ้ย
น้ำโมมากวะ เออ
มันบ่แห้งเนื้อติ
เด้อเด้อปีโป้ปีโป้
บ่ได้ยินอยู่ยังหรอกป้าเอ้ย
พอได้กินอยู่บ่
เก็บไปไหนนี่
เก็บมาไหนดีไว้
สองอย่าง
ทงยางให้รับน่ะ มีทงยางนะ
หาสองอย่างหาตัวเดียวนี่ ไม่ได้มาเกือคนไม่เห็นว่ามันคง
เป็นไรเป็นไร
เนี่ย ไม่ใช่ตำบักหุ่งเนาะ
เอาข่าวให้ลูกจังหน่อย
ตำข้างเว้นบ่
เออไปไปกินเด้อ
โอ้ยกินข้าว ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บ่ตำขึ้นว่านเนี่ย
แม่ก็หิวป้าสิป้าตอง
ต้องหน่อย เออ
เราต้องน้อย
ไม่ได้อยู่ใช้
ได้นะหวยเลยเลย
ด้วย
อืม
มันใหญ่ ก็
โอ้กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนนี้นะปุ๊กปุ๊กเป๊กอยู่
นั่นอันนั้นได้ไร
เออ
คั่วไก่
บ่คนน้อย
โอ้เห็ดกินป้าโตสากกระเบื้อแสบโลดบาด
เออ
ตั้ม
โอ้แค่ขี้ตามอยู่ใช้บาทนี่
เออ จับสากกระเบื้อกระเบื้อ ได้ยังปั้นข้าวเช้า
ป่นกบ
บน
เออ
ต้มหน่อไม้
โอ้ยได้น้อยหนึ่งป้ากระดีนี่
อืม
ว่าน้ำบ่มาก
โอ้มันบ่แห้งเนื้อ
มันแห้งไปได้เลยชูน้ำมันบ่ไหลไปบ่มัน
มันอ่างบ่
คนกิน
ไปคืนนี่บ่จ๊ะ
เออแต่คือมีคนน่ะ
จะไปตึกแต่เช้าปุ๊
เออเราถังโบเช้า
อืม
บ่ได้ยินบ่เชียงหมอลำเรื่องบ่คือเชียงหยัง
กินเห็นแล้วมันทำบ่มีรถไฟคือ
อยู่ใช้หันป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากิน
มันลงบ่
บ้านทูนนะ
อืม
อันข้างข้างไป
อืม
ร้องอ่ะเด้
ฮะ
ข้าง
ทำไมล่ะบ่ฮู้นะ
ไปเนาะ
อืม
มาลี
คุณไม่อยากไปบ่
โอ้ยพักกันขี่รถจักรแล้วเฮ้ย
อืม
มาล่ำมาล่ำจนแจ้งถึงป่งยังล่ำอยู่มัน
ยังล่ำอยู่
เออ
เห็ดทองคุณล่ำ
ฮะ
เห็ดโพธิ์ทอง
อืม
เห็ดโพธิ์
เขาล่ำไปแล้วกลางคืนบ่เจ้า
รับแจกข่าวก็เจ้าเลย
อืม
อ๋อกูจักอยู่
แจกข่าวไม่ใช่รังบักใหญ่
อืม
แจกเขาพออันนั้นนะ
นะทางทางนะก็ ทางผมครัวนะ
เอ้ามันแกงมีนั่นนี่ลูก
บ้านเฮา
เอ้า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 มาสิบาทมือมือเอ้า
ไปไปขายถูกเขาตะกี้
ข่าวบ่มึงกินข่าวบ่ มึงกินข่าวบ่
มันก็น้อยนะ
เออเก็บค่ะ
นั่นเจยังกินยังบ่มันกินยังบ่ คือมันถือยังมาตำอยู่ค่ะ มันใหายเขาไปนะฮะ หมูกินจะแท้มันใหายเขาไปเงินไผ่ค่ะ
แสดงว่ากินให้
โอ้ยยังนำไปห่าว
มาเห่ากูนี่ได้
เอ๊ะ
เออปีโป้ปีโป้
คงจะเป็นอะไร
หมูหมูนะ
จะอิ่มแล้ว
กินมันเหมือน
ไปไปไป ไปลูกไป
พระเอกน้อยปะลูกเอ้ยขอที่ให้เบิ้งพระเอกน้อยก่อน เพลงน้อยกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดแล้วล่ะบ่ โอ้ <laughs> เออโลด
แล้วแล้วอืม
ไปยังกินฮะ
จนหายน้ำตาอาบแก้ม กินโลดกินโลด
กิน อยากได้จะได้อยากไปเห็ด อยากไปตำบ่ ที่เขาไปเงินไพ่
ใส่เล่งนะครับพี่ชาย
อืม
เล่งปะ
อยากไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินเพลงน้อยก็ได้
ใช่
หมวกใส่หมวก
หมวกโอ้ย
หมวกมีบ่
ไปขี่เล่งเขาลืมอ่ะหมวกเพิ่นยังให้เพิ่น
เล่นกันได้
มันบายหัวเราได้มันน่ะ
เล่นกับไปเติมน้ำมันแน่ เติมน้ำมันน้ำมันแน่เลยก็ได้
เฮ้ยหมวกมาทำนะ หมวกคือโบเห็นเลย
นี่จกน้ำมันน้ำยับอีกนะ
เห็นพี่น้อง
หมวกไปใช้
เจ้าเรื่องเขาใหญ่
บอกแล้วคนซักแล้วโลด บ่หนีไปแล้ว เออเนาะเอาลงมานี่นะจุพ่อจะบ่เห็นมา
อืม
ขี่เล่งมันต้องเอาหมวกบ่ทำ
ของกันเลย ตั้งเข้ามาแล้วทำบริเหตุยังมันเนาะ
โอ้เขาจะอยู่เนาะ
เพราะว่าสร้างคือต้มกีฬาบ่
แล้วเราจะหักเด้อ
พร้อมแล้วบ่
สร้างสร้างสร้าง
พร้อมแล้ว เกือบได้ป่ะนี่
ยางมีอยู่บ่ยังเข้ามาคือด่าให้
อ้าวทุกอย่างหน่อยนี่
เฮ้ยเกือบ
มาเอา
อืม เพราะว่าเผื่อมันมึง
เกือบแล้ว
เอาเมื่อไหร่ไม่ง่ายนะทำมันได้
มึงจะห่อช่องต้นบ่ ช่องหมากบ่
ต้องตุดเลยวะ
น่าจะสามสี่ทงก็ได้
ไม่
อืมบอก เกือบทำหน่อยดิ
เจ้าเป็นยังเจ้าคือมาสิดื้อแท้
รีบนอนใช้มือแรง
นอนบ้าน
อืมนอนไม่ง่ายบ่
เอ้ยที่นอนนา
มือไร
มาอื่น โอ้ย
เกือบมาทำดิ
พี่โป้เอ้ยโอ้ย
อืมนอนนะ
เจ๊
ไม่
มันละมึงสิเกลือเขา
เกือบได้ลูก
กู
มันนะ
เกือบได้
แม่นเจียวมันน่าจะมาเต้นโดดพ่อกูใส่พ่อกู
มันละมันสิมึงสิเกลือเขามันนะ
เกือบได้ลูกเกือบได้ เกือบได้
กูสิเกลือมันกูสิเกลือเพิ่นก็เต้น
อืมครับ
เขาบ่เกลือกูดอกเขากู
เออมากินแต่นี่มันบอก
กินบ่
ไปไป
กินบ่
น้องขอไปซื้อเนาะ
เอาเกิดมา เอ้ยเกิดมา
เลยไปจอบมาเฮ็ดไข่ออกอีกหน่อยหน่อย
เฮ้ย
สร้างมันอยู่ในป่า
ปิดไว้โหลดไปโหลดโหลดปิดมา
ยื่นไปเจอความมั้ย มันไปกินเล่น ใส่เกือบลงไปเนาะ เกือบคือเปียกทำไปลุยยังมากเนี่ย คุณใช้เวลาได้เกือบเปียก
ไม่ผม
คู่หนึ่งอยู่ใต้คู่หนึ่ง
เอาในเฮือนปะ ถือในเฮือนปะ
หมออยู่ในเทียงนี่แล้ว
ไอ้เทียงพาเบิ่ง
นี่เพื่อนบ่มีจักอัน
ปีโป้ลง
เลี้ยงขึ้นไปเกลือแล้วโอ้ยกูเมื่อยนะมึงเด็ก
มันกำลังขาอย่างนี้เลยเกิดมา
ไป
แคมแคมตู้อ่ะ เอาอัน
เจ๊
ไปหามักซิดาปะ
เด็กปวดด้วยเจ็บด้วยยังแหละน้ำเขา
โอ้ย แล้วมันแหละน้ำสาวได้กินข้าวมือเดียวกันแหละ
เจ๊ เจ๊
ยืดไปไปเยอะ
อืม
เดี๋ยว
อืม อ่ะ อ่ะ
หมูบ่สิ
หมูหรือสร้างบ่
สร้างน้ำบ่สิ ไปยืน เดินหมวกก็ใส่เรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วไปลุก แค่ พร้อมลุย พร้อมแล้วบ่ ต่อไปแหละ แค่
โอ้ยมันจะห่อเป็นได้โอ้ห่อที่ได้ผมเป็นห่อที่น้อยหนาวเฮ้ย เขาปลูก
หมวกเขายังใช้นะพายุทั้งหลังบังดุน มักยังช้าหมางอะเด้บ่ได้ห่อ
หมากใหญ่ช้าหมากนะห่อแน่
ยืนถ่าย ไปหาน้ำมันก่อนยืนถ่าย เดี๋ยวถ่ายเด้อไปหาน้ำมันก่อนเด้อ
อืม
อืม
แจรถอยู่ซั่น
ผูกเจ้ารถห่ออย่างนี้
หาน้ำมันไปใส่ซาเล้งน้ำหน่อยก่อน แกเขาไปซีเขาเจ้าไปซีบ่
โอ้ยยังมีขาประตู
ซีจะกระซ้อมกระสอบอยู่เนาะเขาเจ้า
เออ ข้าวเหนียวกับซีแน่
เนี่ยบริษัท
เราจักเอาจี้
ตั้งค่ายเลย ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้า
น้ำผิดไปสีขาวบ่
นี่พระเจ้า
มา ไปกันลูก เดี๋ยว
ปั้นน้ำที่เขาอีก
หิวเนาะ
ทงยางอยู่เพื่อนไทยพุ่น เอามายางเขาจะกินอยู่ปวดหัวก็จะกินแต่ว่าแบบไข้อยู่เลยก็ปวดหัวอีกเลย
พ่อเขาไม่ได้สิเลย
แต่ว่าบริกินเขา
เอานะทุ่งยาง
เอามามิดหนึ่งได้เลย
เอาพัดผักบุ้งไป ให้เล็กน้อย
เดี๋ยวนี้ห้ามบุญคนกินข้าวกินก็เจ็บท้อง
นั่นแหละก็พอมึงกิน
ให้เล็กน้อยปั้นน้ำแน่อย่า ใส่น้ำกันนี่แหละบ่ต้องเอาลายถุงปั้นอ่ะ
มันแต่ขังกันเลยถุงใหม่
ปิดไว้เลย เออมันแหละพ่อใหญ่ พอกันใหม่เด้อคุณลุงเด้อ